อ่าครับผมวันนี้นะครับร้านช่างจิ่วแม่แรงซิ่งนะครับ นี่นะครับจะให้ความรู้นะครับ เรื่องการวัดซีลนะครับ นี่นะครับ วัดซีลนะครับ นี้เป็นหัวแท่นนี่ครับ เป็นหัวแท่นแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ ผมที่มีสายนะครับ เป็นถังโยก ก่อนอื่นเราต้องมีเวอร์เนียนะครับ ผมเวอร์เนียนะครับ ที่เราใช้ นะครับ หลักๆนะครับ เราต้องเรามาดูซีลแรงดันก่อนนะครับ แรงดันว่าเวลาวัดวัดยังไงนะครับ ดูนะครับ วิธีวัดนะครับ ดูที่ร่องนะฮะ เอาเวอร์เนียหนีบเข้าไปครับผม การวัดมีสองลักษณะนะครับ วัดอย่างนี้ อันนี้นะครับ ได้หนึ่งร้อย วงในหนึ่งร้อยนะครับ นี่ในร่องใน วงนอกนะครับ ผม วงนอกนะครับ ผม วงนอกตรงนี้จะได้ประมาณร้อยสิบแปดนะครับ ทีนี้อยากให้ให้ลูก ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ ร้อยร้อยสิบแปดนะครับ ซีลจะไม่ลงส่วนใหญ่จะลง ลงร้อย ร้อยกับร้อยยี่สิบนะครับ ทีนี้ถามว่าเราเช็คจากยังไงนี่ครับ เราเช็คจากกระบอกนี่ครับผม นี่ครับกระบอกนี้จะได้ร้อยยี่สิบนิดๆเท่ากับว่าแสดงว่าซีล ในก็คือวงใน หนึ่งร้อยนอกร้อยยี่สิบ ความหนาคือตรงนี้ครับผม ความหนาคือตรงนี้ครับ ตรงนี้หนาสิบสาม ถามว่า หนาหนาน้อยกว่านี้ได้ไหมหนาสิบ หนาสิบสองสิบเอ็ดได้หมดครับ ความหนาตรงนี้ไม่มีผล อ่า ทีนี้อันดับพอแรงดันดูไปแล้วปุ๊บ อีกจุดหนึ่งคือตัวกันน้ำมันครับผมที่ทางร้านบอกว่าตัวกันน้ำมันคืออย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียก ที ซี ครับ เป็นขอบเหล็ก อ่า วิธีวัดวัดยังไงเวลาไม่มีเบอร์ไม่รู้ อย่างนี้ครับ เราวัดที่แกนก่อนเลย ตัวนี้แกนหกสิบสาม แสดงว่าวงในหกสิบสามซึ่ง ที ซี ส่วนใหญ่จะไม่มีหกสิบสาม มันจะเป็นหกสิบสองเพื่อรัดครับ รัดใน แล้วก็มาวัดนอก นอกในเกือบแปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แสดงว่า ที ซี อันนี้คือหกสิบสอง แปดสิบ ความหนาคืออย่างนี้ครับ ความหนาคือวัดอย่างนี้ เอาเข็มแทงเข้าไป หนาสิบ ถามว่าต่ำกว่านี้ได้ได้ครับเก้าได้แปดได้ เนี่ยปุ๊บ แล้วก็จะเป็น O-ring ตัวนี้ O-ring ตัวนี้อยู่ที่ความหนาร่องให้เอาความเอา O-ring เนี่ยอย่างนี้เราเห็นแล้ว อันนี้น่าจะหนาอยู่ สี่จุดห้า หรือหนาห้า อันนี้แล้วแต่การปรับใช้ขนาด ของคุณลูกค้าครับผม อ่ะ อันนี้ก็จบแล้วครับ นี่วิธีวัดวิธีวัดซีลคืออย่างนี้